นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานในกิจกรรมขับเคลื่อนไทยเปลี่ยนขยะพลาสติกเพื่อลดมลพิษลดโลกร้อนค่ะโดยมีนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีและพี่น้องประชาชนชาวสุพรรณจำนวนกว่า 300 คนร่วมกิจกรรมค่ะทั้งนี้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ส่งเสริมการจัดการขยะที่ต้นทางในชุมชนส่งเสริมให้ภาคประชาชนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมและสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นประโยชน์ในการดำเนินงานในพื้นที่และการนำขยะพลาสติกกลับมาใช้ประโยชน์สอดคล้องกับเศรษฐกิจหมุนเวียนซึ่งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแนวร่วมปฏิวัติขยะสุพรรณบุรีเป็นต้นแบบด้านการจัดการขยะที่ต้นทางค่ะมีเทคโนโลยีเปลี่ยนขยะพลาสติกเป็นน้ำมันและมีการขยายเครือข่ายความร่วมมือไปยังชุมชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 9 อำเภอในพื้นที่จังหวัดค่ะ กิจกรรมภายในงานนะคะก็ประกอบไปด้วยการจัดแสดงนิทรรศการการจัดการขยะที่ต้นทางการจัดการขยะพลาสติกจากชุมชนเครือข่ายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะแล้วก็มีกิจกรรมรณรงค์ส่งเสริมการคัดแยกขยะพลาสติกแลกไข่และแลกของใช้ในครัวเรือนด้วยค่ะ